สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาพบพ้อกันอีกแล้วจ้ามาพบพ้อกับสาวโรงงานเหมือนเดิม มื้อนี้กะสิพามากิน ตำอันปลาหมึกสายใส่กะปู เนี่ยพี่น้อง ใส่สะตอนำ เนี่ย สะตอ ผักก็มีหยังคือเก่า มีบักมะระขี้นกมีบักแตง มีบักเขือ เขือม่วง เขือขาว คือเก่าล่ะพี่น้อง แซ่บๆหลังเลิกงานคือเก่า คิดอยากคือกันละมื้อนี้ จักสิเริ่มกินอันใดก่อน น้ำลายแตกเว้ามาแล้วก็มาจ้ะ มาลอง กินแซ่บๆนำกัน พี่ เจ้าเมืองดูพุ่น ซดน้ำมันก่อน แซ่บจ้ะพี่น้องมา ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ มันค่อยแซ่บ พี่น้องแซ่บๆนำกัน รสชาติก็สิ บ่เผ็ดปานใด หวานๆจักหน่อย เปรี้ยวๆหวานๆก็ได้อยู่เด้ ต้องกิน เป็นปลาหมึก กระเทียมแก้ข้าวเหรอ เพื่ออยากกินก็ลองไปเฮ็ดกินมันก็จ้ะ แซ่บ ตำตามใจเจ้าของ ผู้ใดมักหน่อยมักหลาย อันผงนัวนะผู้ใดมักใส่ หลายใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง เว้าเร็วลิ้นเว้าเร็วลิ้นพันกัน ย้านมีคนแย่งเว้า เจ้ามึงดูพุ่น มึงดู ปลาหมึกสาย เฮ้ย สยอง เป็นตาแซ่บ มา แซ่บจ้ะ มาละไง สุดยอดพี่น้อง ขม แซ่บคือเอา กินปู กับปู ตำใส่อีปู แซ่บๆนำกัน มาจ้ะ แซ่บ หลังเลิกงานคือเอาจ้ะ ตามสเต็ป ชุดพนักงานกับบ้านได้เปลี่ยน เจ้าได้ยินเสียงบ่ เขาเจ้ามากดน้ำ มันบ่ มาจ้ะ แซ่บๆดู เจ้ามึง ปลาหมึกสาย หวานสิบ่เผ็ดมันก็เผ็ดอยู่ตัวนี้ เจ้ามึงอันนี้ อีปู มันปูมันไข่ มาจ้ะ เยี่ยม อีปู แสดง เจ้าเห็นข่อยบ่ รู้สึกว่า ไปสิตั้งกล้องไว้สูงโพดเด้อเนี่ย เห็นบ่ อีปู กำลังสิเข้าปาก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เนื้อหวานหวาน หวาน สองมือเลยค่ะ กินมะระ ถามว่ามันขมบ่ มันก็ขม แต่ว่ามันก็แซ่บ ขมแต่ว่าแซ่บจ้ะ เครื่องหลัง กินไปกินมาก็อิ่มเด้อพี่น้อง เลย อีกจักสายก่อนนะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้มีทำคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง ชีวิตหลังเลิกงานคือเก่า คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊าย